สวัสดีครับผม วันนี้ช่างด้นเข้าเมืองครับผม มา พามาที่งานย่าโมครับ กว่าจะได้หาที่จอดนะครับ มาจอดที่โรงเรียนวัดสระแก้วนะครับผม แล้วก็เดินอีก ไปอีก มากับครอบครัวครับผมวันนี้ ไม่รู้เป็นยังไงครับ แต่ คนเยอะมากครับ แล้วก็รถก็เยอะมากครับ กว่าจะหาที่จอดได้ เดี๋ยวไปดูกันข้างในเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม นี่ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวลองไปดูข้างในครับ ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็มีแต่ของขายเยอะแยะครับผม
เออคนไม่เยอะเท่าไหร่ตรงนี้ แต่ข้างหน้านู่นน่ะ
คุ้มครองปกปักโคราชมีอำนาจเหนือใจ ทุกคน
ต้องถุงด้วยนะรวมไปถึงป้องกันจังหวัดคือทุกฝ่ายทุกทีมนี่ต้องบอกว่าทำงานกันแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะคะตรงนี้ต้องขอชื่นชม
ถือว่าเป็นงานของพวกเราร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่เพราะว่านางงามบอกว่าโอ้โหปีนี้จัดยิ่งใหญ่นางรำหนึ่งหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้าคนในทุกคนชมเลยว่างานในครั้งนี้สุดยอดจริงๆคุณสันติ
นะครับอาจจะเสียใจไปแล้วพลาดโอกาส
ใช่เพราะหลายคนคิดว่าเอ๊ะจะจับดีหรือไม่จับดีไม่ต้องเช็คค่ะเพราะยังไงนะคะได้คือได้แน่ก็คือได้บุญแน่นอนนะฉะนั้นก็รีบเลยนะคะอย่ารอช้านะคะอย่ารอช้าน้องฟ้า
ครับ โทรศัพท์หมดหรือยังเมื่อคืนนี้มีโทรศัพท์ออกไปเครื่องหนึ่งเราอยากได้เหมือนกันเนี่ยโทรศัพท์นะครับ
มีมี มี
ครับเพลงโคราชก็มีนะครับผม ถ่ายให้ดูบรรยากาศอันนี้เพลงโคราชนี่เวทีนี่อยู่ข้างลานย่าโมนะครับผม นี่ครับหลังจากไปเดิน จนเหน็ดเหนื่อยมา ไม่ได้อะไรนะครับได้แต่ของกินนะครับผม ห้าหกอย่างครับ ให้ลูกสาว กับภรรยาได้กินครับผม นี่แหละครับเที่ยวงานย่าโมครับผม ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วิถีช่างด้นด้วยนะครับผม วันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนผม เดี๋ยวนั่งเหนื่อยสักครู่ก็กลับแล้วครับผมสวัสดีครับ